The world on this day.
รู้หรือไม่ว่าบนโลกใบนี้มีคนที่ถนัดขวาจำนวนมากถึง 85-90% ของประชากรโลกทั้งหมด ขณะที่มีคนถนัดซ้ายเพียง 10-15% เท่านั้น แม้แต่นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าทำไมคนเราจึงถนัดซ้ายหรือขวา แต่สิ่งที่สามารถระบุได้จากผลวิจัยก็คือ ทักษะของคนถนัดซ้ายจะถูกควบคุมด้วยสมองซีกขวา ซึ่งโดดเด่นทางด้านความคิดสร้างสรรค์มากกว่าคนถนัดขวา และด้วยปริมาณคนถนัดซ้ายที่มีอยู่จำนวนน้อยจากประชากรทั้งหมดทำให้คนถนัดซ้ายจะสามารถเรียนรู้และใช้มือข้างที่ไม่ถนัดได้ดีกว่า เนื่องจากสิ่งของบนโลกนี้ส่วนมากจะทำมาเพื่อคนถนัดขวา เพื่อให้ความสำคัญและรณรงค์ให้สาธารณชนตระหนักถึงสิทธิความเท่าเทียมกันในสังคม ระหว่างคนถนัดซ้ายกับคนถนัดขวา ในปี 1976 องค์กรที่ชื่อว่า Left-Handers International ในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้กำหนดให้วันที่ 13 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคนถนัดซ้ายสากล โดยสาเหตุที่เลือกเอาวันดังกล่าวก็เนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์ที่ 13 ซึ่งชาวตะวันตกถือว่าเป็นวันอัปมงคล จึงได้เลือกเอาวันนี้เป็นวันสำหรับคนถนัดซ้าย เพราะในอดีตแต่ก่อนที่โลกจะเปิดกว้างเช่นทุกวันนี้ คนมักมองว่าการถนัดซ้ายคือความบกพร่อง และผิดปกติอย่างหนึ่งของร่างกาย ในบางสังคมถูกมองว่าเป็นพวกปีศาจจัดเป็นตัวประหลาดและเป็นคนกลุ่มน้อยที่น่ารังเกียจ โดยเฉพาะในสังคมชาวเอเชีย ถ้าเห็นลูกหลานถนัดซ้ายมักจะบังคับให้ฝึกใช้มือขวาแทน จึงทำให้คนถนัดซ้ายจำนวนมากต้องสูญเสียพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดไปอย่างน่าเสียดาย ถึงแม้ว่าคนถนัดซ้ายจะเป็นเพียงคนจำนวนส่วนน้อยของโลก แต่ก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายที่เป็นคนถนัดซ้าย มีงานวิจัยบางส่วนพบว่าคนถนัดซ้ายจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จสูงกว่าคนถนัดขวา และบางคนถ้าเป็นสุภาพสตรีก็จะหน้าตาดีกว่าคนถนัดขวาอีกด้วย อย่างไรก็ตามยังมีตัวแปรอีกหลายอย่าง รวมถึงการสนับสนุนจากครอบครัวด้วย
The world on this day. This is the independence concept of thaipost newspaper.